สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม EP นี้จัดให้เป็นพิเศษนะครับ มีของเด็ดๆมาให้ชมนะครับ FC นี่ครับ เป็น สมเด็จวัดเกศไชโยพิมพ์6ชั้นอกตันนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้น่ารักมากครับ ส่วนตัวผมดูแท้เลยนะครับ เพราะพระนี่แตกต่าง นะครับ ขนาด เนื้อหาสาระนี่แตกต่างจาก ที่เคยเจอนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ปึ๊กปักเลยครับ มาพร้อมทองนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยเขาเพิ่งเลี่ยมนะครับ เดิมทีนี่เขาเลี่ยม สมัยเก่านะครับ เลี่ยมแบบจับขอบอย่างนี้นะยังมีรอยขอบเนี่ยขอบเลี่ยมนะครับ เห็นไหม พิมพ์นี้ก็จัดเป็นพิมพ์ยอดนิยมนะครับผม ดูพระนะครับ แตกต่างนะ เห็นชั้นไหมครับ ชั้นนี้อวบล่ำลึกนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นของทั่วไปที่เจอบ่อยๆ ชั้นจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ นี่พระล่ำนะครับ เอาว่าเนื้อใช่เลยนะครับ เนื้อใช่เลย แล้วก็พิมพ์ ผมว่าให้เต็มร้อยนะตรงนี้นะครับ ทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อนะ ครับ ใครดูเหมือนผมลองดูนะครับ องค์นี้ก็ตีมาแรงนะครับ FC นะครับตีมาหลายหมื่นนะครับ ด้วยความแบบ โอ้โห เห็นแล้วใช่เลยนะครับ ตีมาหลายหมื่นเลยครับ FC นี่ครับ ใครดูก็ว่าแท้นะครับ แต่ผมขายวัดดวงแล้วกันนะ ขี้เกียจรับประกันปวดหัวนะครับ ขายคนเป็น ขายคนเป็น ขายคนดูแท้นะครับ นี่ครับ6ชั้นอกตันนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์นิยมเลยครับ อันนี้ลองจาก7ชั้นนิยมนะครับ ดูนะครับ ฐานนี่อวบ เป็นแท่งเลยครับ เหมือนจับไปแปะไปแปะไว้เลยนะ เป็นแท่งเลยเห็นไหม แล้วเนื้อนี่โอ้โห เนื้อนี่มันแท้ไปแล้วนะครับ พิมพ์ก็โอเคนะครับ ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ผมให้เต็มร้อยนะครับ นี่ตำหนกตำหนิได้หมดนะครับ ด้านข้างก็แน่นอนครับ เป็นรอยเก็บพวก รอยอะไรอะรอยกระดาษทรายนะครับ แต่นี่มันแกะไม่ได้เพราะเขาเลี่ยมมานะครับ แต่ดูเห็นนะครับ มองเห็นตะแคงเห็นนะครับ โอ้โห FC สุดติ่งครับตรงนี้ ตั้งแต่ซื้อเกศไชโยมานะครับ ดูข้างหลังนะครับ ยุบนะ ยุบเข้าไปเป็นรอยนิ้วมือลางๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้รอยขอบเขาเลี่ยมเก่านะครับ แล้วเขาแกะมาจากเลี่ยมเก่าแล้วก็มาเลี่ยมใหม่ นะครับ เลี่ยมทอง เห็นรอยนิ้วมือลางๆนะครับ FC เห็นไหมฮะ นี่ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ น่ารักมากครับตรงนี้ ส่วนตัวผมซื้อนี่ เห็นปั๊บนี่นะครับ เรียกว่าถ้าไม่ซื้อนอนไม่หลับนะครับตรงนี้ นะครับถ้าไม่ซื้อนี่นอนไม่หลับ นะครับ ชอบ ขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ชอบส่วนตัว นะครับ ขายไม่ได้ถือว่าโชว์แล้วกันนะครับ FC นะครับถือว่าโชว์ ดูเนื้อนะครับสุดติ่งจริงครับตรงนี้ ด้านหลังนะครับคลาสสิกมากครับ พระมีให้ดูแค่ด้านหน้าด้านหลังนะครับเห็นร่องรอยการเลี่ยมไหมครับนี่ เห็นไหมครับเป็นรอยนะนะฮะ คลาสสิกมากครับโอ้โห นะครับแตกต่างมากเลยปกติวัดเกตนี่ผมไม่ค่อยซื้อมานะ คือซื้อมาก็ไม่ค่อยดีและขายไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนใหญ่นะ ผมก็เลยไม่ค่อยซื้อนะ FC เองก็ไม่ค่อยซื้อเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าองค์เนี้ย ชอบส่วนตัวแล้วเห็นปั๊บนะสะดุดตามาก ถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาขึ้นคอไว้ใช้นี่แหละ นะครับ FC นี่นะครับ สุดติ่งจริงนะครับ ดูเนื้อนะครับ ซูมให้ดูนะครับโอ้เป็นแท่งเป็นแท่งเลยครับ ลึกมากนะครับ FC ดูชั้นนะครับ ยังกระจับมาแปะไว้เลยนะครับ FC นี่ลอยขึ้นมาเลยนะครับ ลึกมากครับ โอ้โห อยากจะส่องให้ดูนานๆเลยครับ นี่ครับ เป็นแท่งเลยครับ พระนี่มีคราบดำๆเหมือนลักเหมือนกันนะออกน้ำตาลนะครับดำๆหน่อย นี่ครับไม่แน่ใจนะครับ นี่ ชอบทั้งฐานนี่โอ้โหอวบเป็นชั้นแบบลึก นะครับตั้งขึ้นมาเลยนะครับดูไหล่นะตามตำรานะครับ ไหล่ข้างนี้นะจะตั้งฉากเห็นไหมฮะ แขนเขินอวบล่ำไปหมดนะครับหน้าใหญ่ นะครับเส้นคอชัดเจน เนื้อหนึกนุ่ม สุดติ่งครับเนื้อนิยมเลยตรงนี้นะครับ เอ้า ไม่โดนก็ถือว่าโชว์นะครับ FC องค์นี้นะครับ เปิด อยากเปิดสัก หลายๆแสนนะแต่ว่าเอา ชั่วโมงนี้ผมเปิดเบาๆนะครับเอา EP นี้นะเวลานี้นะครับ 95,000ครับ ไม่อยากให้ถึงแสนนะ 95,000ครับ ใครฟิตทักมาครับ 95,000ครับ FC ขายไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังครับตรงนี้นะครับ สภาพนี้ถ้าอยู่มือเซียนขายรับประกันนะครับ ผมว่าเป็นล้านนะครับตรงนี้ ต่ำๆมันต้องมี 8-9 แสนนะครับ ถ้าอยู่มือใหญ่นะ ผมว่าทะลุล้าน นะครับ ล้านถึง 1.5 ล้านนะครับ สภาพนี้ อ่ะใครชอบลองดูนะครับผม ไม่การันตีนะครับ ไม่รับประกันแต่ผมดูแท้ ใครดูแท้เหมือนผมก็จัดไปนะครับ ดูให้แท้แล้วค่อยซื้อนะครับ หรือว่าดูชอบก็จัดไป แล้วแต่ท่านจะดู นะครับ แล้วแต่มุมมอง แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ ราคานี้ไม่ได้รับนัดดูตัวจริงนะครับผมนะครับ ขอคนจบกลางอากาศ ได้รับพระแบบในรูปในคลิปแน่นอนครับ FC ถ้านัดเจอนัดดู ไม่ใช่ราคานี้นะครับ FC เข้าใจเนาะนะครับ นัดเจอนัดดูก็ต้องว่ากันหลายๆแสนถึงหลักล้านนะครับ โอเคนะครับผม ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ครับ FC นะครับ โชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม สวัสดีครับ